สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสั้นๆนะคะ กับชาหมักบีทาเกนตัวนี้ค่ะ คือเราเดินไปเซเว่นใช่ไหมที่อยู่ข้างโรงแรมอะแล้วเราก็ไปเจอไอ้ตัวนี้เข้า ซึ่งเราไม่เคยกินเลย เราเคยกินแต่บีทาเกนรสธรรมดานะคะ ฉะนั้นเราจะมารีวิวว่ามันรสชาติยังไง เพราะว่าพี่ที่ไปด้วยเนี่ยแกบอกว่ามันเป็นชาหมักที่หมักแล้วได้จุลินทรีย์ทรงคุณค่ามาก ลองกินดู เดี๋ยว คือแบบว่า มันก็ มันก็ใช้ได้อยู่นะ คือ มันก็ดูอร่อยอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้ที่แบะนี่คือแบบ คืออึกแรกอะ มัน มันเป็นแปลกๆอะ เออ เอาเป็นว่า มันมีความ มันมีความแบบกลิ่นชาใช่ไหม แล้วมันก็มีความเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็กลิ่นเหมือนมี จะว่ามันเป็นกลิ่นเหมือนบูดๆไหม มันก็ไม่ได้บูด แต่มันเป็นแหม่งๆอ่ะ อืม กลิ่นเหมือนมีอะไรบูดนิดนึง แต่ว่าเพราะมันคือความหมักหรือเปล่า พอหมักมันก็เลยเหมือนมันบูด แต่ว่าจริงๆมันไม่บูดนะ แล้วมันก็เป็นชาที่มีประโยชน์ ใช่ไหมคะ คือ <laughs> เอาเป็นว่าขวดนี้นะคะ อยู่ที่เซเว่นนะคะ สิบห้าบาทนะคะ ใครอยากลองชิมนะ ลองไปซื้อมาชิมดูนะคะ จะได้คุณประโยชน์ทรงคุณค่านะคะ จากจุลินทรีย์โพรไบโอติกที่มีชีวิตนะคะ ลองกินดูนะคะ เราจะดูดให้หมดทีเดียวเลยโอเค วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากลองกิน ไปซื้อเลย บ๊ายบาย